ด่วนหลังพายุขึ้นฝั่งคืนค่าฝนให้ไทย ฝนตกหนักต่ออีก หนึ่งถึงสาม วันพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรรุ่งศิลาชัยทาง Facebook วันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนในช่วงเย็น แน่นอนนะครับว่าหมาดๆในด้านของพายุโซนร้อนลูกแรกที่ก่อตัวในขณะนี้คือพายุโซนร้อนวูติบโซนร้อนหวูติบได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมา และนะครับหลังจากในด้านของพายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วก็จะคืนค่าฝนให้กับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนหลังจากที่ด้านของพายุได้ดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเอง ดึงฝนดึงลมดึงเมฆให้กลับไปเลี้ยงตัวเองดังนั้นในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยจึงลดลงนะครับโดยเฉพาะ ในหลายพื้นที่เลยนะครับก็บ่นว่าฝนที่เกิดขึ้นลดลงจริงนะครับ แต่ก็มีบางพื้นที่ตามแนวร่องมรสุมแนวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และในด้านของบริเวณพื้นที่ที่ถูกหางของพายุทำให้มีฝนฟ้าคะนองเข้ามาโดยเฉพาะอีสานฝั่งตะวันออกก็มีฝนตกฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ หนึ่งถึงสาม วันที่ผ่านมา หลังจากนี้ไปมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะเริ่มทำงานได้เต็มที่นะครับ หลังจากที่คลึ้มเมฆมาก ก็จะเริ่มมีแสงแดดออกมาแล้วนะครับตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป สิบสี่ มิถุนายน จนถึง สิบหก มิถุนายนนะครับ แสงแดดจะเริ่มทำงานความชื้นที่ด้านของตัวพายุได้หอบเอามาเลี้ยงและในขณะนี้พายุได้เคลื่อนขึ้นฝั่งไปแล้ว ดังนั้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะเริ่มค่อยๆทำงานแล้วนะครับพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ดังนั้นฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทยหลังจากนี้ไปอีกสามวันก็จะมีฝนฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลและบริเวณพื้นที่ภาคใต้แต่ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับ เดี๋ยวนี้จะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนกันก่อนจะเริ่มจาก สิบแปดนาฬิกา สิบสี่ มิถุนายนฝนเน้นบริเวณพื้นที่ พิษณุโลก สิบ สุโขทัย สอง พิจิตร แปดจุดแปด กำแพงเพชร สี่ บ้านคงวิไล สองจุดสาม พบพระ สามจุดสี่ แม่สอด สาม อุ้มผาง สามจุดสาม นครสวรรค์ หก หนองบัว ห้า หนองไผ่ ห้าจุดสาม วิเชียรบุรี สิบ สร้างคอม หนึ่งจุดเจ็ด พรเจริญ หนึ่งจุดส ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยนยังคงมีฝนบางพื้นที่ พิษณุโลก หก นครไทย ห้า หล่มสัก หนึ่งจุดแปด เพชรบูรณ์ สอง พิจิตร สี่ บ้านคงวิไล สาม กำแพงเพชร สามจุดห้า เที่ยงคืนก็ยังมีตก ฝนในบริเวณพื้นที่ อุ้มผาง สามจุดหนึ่ง แม่สอด หกจุดสอง ทองผาภูมิ สามจุดห้า สี่นาฬิกา ฝนในบริเวณพื้นที่ จันทบุรี เก้าจุดสาม ตราด สี่จุดหนึ่ง ชานุมาน ห้าจุดเจ็ด มุกดาหาร สองจุดห้า ปากเซ หกจุดห้า อุ้มผาง สามจุดแปด แม่สอด ห้าจุดหก ทองผาภูมิ สี่ หกนาฬิกา สิบห้า มิถุนายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่แม่สอด หกจุดสอง อุ้มผาง สิบเอ็ดจุดหก ทองผาภูมิ สี่จุดสี่ ระยอง สี่จุดหก แกลง เก้าจุดหก จันทบุรี หกจุดสาม ตราด สาม แปดนาฬิกา สิบห้า มิถุนายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่อุตรดิตถ์ หนึ่งจุดหก พิษณุโลก สองจุดห้า หล่มสัก สามจุดสาม เลย สอง เวียงจันทร์ สามจุดหนึ่ง นครสวรรค์ สี่จุดหนึ่ง อุ้มผาง สิบสองจุดหก แม่สอด เก้า ทองผาภูมิ สามจุดหก ระยอง เจ็ดจุดสี่ จันทบุรี หนึ่ง ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอการติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ